วิธีการเอาจูดจี่ออกจากหัวดอกเดือนะครับ ก็ปาดก้นมันนะครับ ตัดหน่อมันมา ตัดหน่อ ปาดก้น ปาดก้น ใส่น้ำ ปิดปีก ปิดปีกแล้วก็ทอด ทอดแล้วก็กินกับแจ่ว โอ้ย มัน ทอดน้ำมัน กิน เป็นจั่งใดก็ คันมันบานมาแล้วก็ไปเอา ไปยามเบิ่ง คันเห็นจูดจี่อยู่ข้างในแล้วก็ตัดออกมาเลย ตัดออกมาแล้วก็เอามาเฮ็ดกิน บ่มีพิษ มี จูดจี่นี่ หัวดอกเดือนี่เวลาเฮาไปตัดเอานะ เวลาเฮาไปตัดเอาก็ระวัง อย่าเอามือไปจับยางมัน ยางมันคันคัน ยางหัวดอกเดือเนี่ยคันหลายนะครับ แล้วเวลาเฮาเอาจูดจี่ออกจากหัวมันก็ให้ระมัดระวัง อย่าให้ถืกยาง คันถืกยางก็ โอ้ย คันอยู่หั่นเนี่ย บ่แล้วบ่ลืมจักเทื่อ คันหลาย คันคือหน่อตาว คือใบตาวถืกนะ ต้นตาวถืกก็ยางก็คัน ให้ระมัดระวัง ขณะนี้ก็ได้ไปแล้วครึ่งหนึ่ง ยังอยู่อีกครึ่งหนึ่ง หลังจากที่ปิดปีก แผงปีกออกแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ปิด เกิดเป็นดอกขึ้นมา ก็เขาเรียกว่าต้นดอกเดือ หลังจากทำความสะอาดกระทะให้แห้ง บ่ให้มีน้ำดีแล้วก็เอาน้ำมันหมูใส่
ละท่านผู้ฟังเอ๋ย
แล้วก็จุจีอยู่นี่ก็เอาเกลือโรยจักหน่อยหนึ่ง ขุยขึ้นมาก่อน ขุยขึ้นมา บ่ได้เป็นการทรมานสัตว์นะครับ เพราะว่ามันเกิดมาเป็นอาหารของคนโดยเฉพาะแล้ว มาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาเกลือโรยจักหน่อยแล้วซาวๆ ให้มันนัว เสร็จเรียบร้อย ไปเลยบัดนี้ ทอดให้สุก แต่อย่าให้มันไหม้ ไหม้แล้วมันขม ทอดให้มันกะว่าสุกแล้วเนาะ ลองชิมดู กะว่าสุกแล้วก็เอา ลองชิมเบิ่งจักโตหนึ่ง ถ้าว่ามันสุกแล้วก็เอา เอาเกลือใส่อีกหน้อยหนึ่ง คิดว่ามันสุกแล้ว